วันนี้จะไป ล่องแม่น้ำโขงกัน ระยะทางสัก แปดร้อยกิโลครับ นะน่าจะสนุก
ไปคนเดียว
โอ้ย ไปด้วยไหม
ไปได้ไหม
ครับ
ครับ ผม
ไปเลย
นี่เราถึงปั๊มปตท เดี๋ยวจะเข้าอำเภอสตึก อ๋อไม่ถึงนะอยู่ตรงนั้นรั้วป้า
ไปกินไก่แค่สีมาแล้วแซ่บอีหลี จะบอกอะไรให้นะแม่อึดแตก
อยู่ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำ ไปผู้ชายไปถึงตรงอำเภอบัวขาวแล้ว
อ่า
ฟ้าฟ้าเมื่อกี้มาแถวนี้
ตอนนี้เราออกจากเขตจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วครับกำลังจะมุ่งหน้าสู่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ข้างหน้าแม่น้ำอะไรชี้สิ
แม่น้ำโขง
ไหนชี้ดูสิ แม่น้ำโขง จังหวัดอะไรครับจังหวัดที่อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัด
นครอะไรนะ
นคร นครพนม
อ่า เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคายครับ เส้นทางมาถึงจุดชมวิวแม่น้ำสองสีบ้านชัยบุรี ฝั่ง ขวามือ แม่น้ำสงคราม ซ้ายมือก็แม่น้ำโขง ไหลมาบรรจบกันตรงจุดนี้ ดูเอาครับเขาบอกว่าฝั่งแม่น้ำสงครามเนี่ย สีเขียวใช่ไหม แม่น้ำโขงสีขุ่น แต่ตอนนี้น่าจะเป็นใครขุ่นกว่ามากกว่า การมาหน่อยหนึ่งครับ เจอวัด เทพธิดาสะดือแม่น้ำโขง เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง
ไม่เลยลูก
เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
น้ำหมุนวนตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามประเทศลาวมีวัดด้วยนะ ฝั่งบ้านเราก็มีวัดแสดงว่าที่นี่เขาน่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บางอย่าง
เข้าตรงไหน
ดูจระเข้กันนะครับจังหวะนี้
ครับมีกล้องดูครับเตรียมจับถ่ายกันได้เลยนะครับผมครับดูกันให้ดีๆครับตัว
ตอนมันใกล้ตัวแล้ว โอ้ยกลับมา กันยาขวา
เอาโบกไม้โบกมือครับผมครับไม้ทำไมครับ โอ้โหเสียงปรบมือกับคนบอกกันหน่อยครับ ไอ้ละครับผมครับลองดู ครับไม่ครับดูสิครับผมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอันนี้ผมไปเที่ยวมาแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเริ่มอ่านหนังสือ วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือเรื่องวิทยาศาสตร์กันนะครับ